มุกดีใจที่กิฟได้เจอคนดีๆ
ดีดีดีมองอีกมองอีกมองอีก
คนที่รัก คนที่เข้าใจเรา คนที่ยอมรับเราได้ทุกอย่าง คนที่เรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขา
I've had a front row seat to the story of your life. Every step that made you stronger, every fall that made you cry.
ตั้งแต่คบกันมาหก หกปีเนี่ยน้องกิ๊ฟเป็นคนที่ใช้เหตุผล เป็นผู้หญิงที่ใช้เหตุผลค่อนข้างสูงมากๆ แล้วก็นัทมีอะไรก็สามารถพูดได้โดยตรง ก็คือทำให้นัทแบบว่าคบกับน้องกิ๊ฟโดยที่มันไม่ต้องพยายามอะไรมาก
You go, no matter what.
ถ้าอนาคตเกิดเราแบบเอ้ยมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะรู้ว่า <laughs> กับคนนี้เราน่าจะแบบผ่านมันไปได้
Proud of you.
ไม่รู้จะพูดไงจริงๆก็พูดไม่เก่งแต่ถ้าแบบนินทาชาวบ้านก็อาจจะได้หลายวัน
ถ้าจะอวยพรให้แบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมันก็จะเก่าไปนะครับ ก็ผมขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆ เหมือนตอนมีรายการคืนความสุขนะครับ
เราก็อยู่ในช่วงโมเมนต์ทั้งทุกข์และสุขด้วยกันมา อืม แล้วพอมาถึงวันนี้เจอวันที่แบบว่าเพื่อนตกลงปรงใจที่จะแบบแต่งงานกับคนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเรารู้สึกว่าแบบทั้งคู่เหมาะสมกันมาก ๆ
วันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดี ครอบครัวเจ้าบ่าวได้นำขบวนขันหมากลูกเขยมาสู่ขอ นำความรุ่งเรืองนำความร่ำรวยนำความมั่งมีสีสุขมาให้ไม่ทราบว่าทางคุณพ่อคุณแม่จะยินดีต้อนรับ
That I don't pray the
ให้นัทบอกรักกิฟเป็นภาษาสามสามภาษา โดยที่ไม่เอาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
อะไรปะกิฟไอสเตลู
อ่าหนึ่งละ
กิฟซาลังเฮ
ไม่ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ไหมซาซาลังเฮโย
วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ
Never dreamed I'd find true love till you came into my life. Do you believe in destiny? Do you believe it's meant to be? No one needs to understand, but when you hold my hand, I do.
พี่นัทก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ทำให้กิฟอยากเป็นคนที่ดีขึ้น และกิฟก็รู้สึกว่ากิฟโชคดีที่ได้พี่นัทมาเป็นสามีค่ะ
We don't need to look for the reasons. All that I know are these feelings will never leave me. This is meant to be. No matter what.
หลังจากนี้มุกขอส่งหน้าที่ต่อให้พี่นัทดูแลต่อแล้วนะ จากวันนี้แล้วตลอดไปเป็นหน้าที่ของพี่นัทนะ
ช่วยๆกันก็ได้ ช่วยๆกันก็ได้ครับ
ไม่ช่วยแล้ว
After all we've been through once.
ขอบคุณครอบครัวนะคะเอ่อป้าแม่ <laughs> เจบีเจโบนะคะ ที่แบบว่า support กิฟทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ตุ๊กด้วย <laughs> ที่รักแล้วก็เอ็นดูกิฟเหมือนลูกสาว อีกคนนึงนะคะร้องไห้อะ <laughs> มาคาร่านะ
Till you came into my life. Do you believe in destiny? Do you believe it's meant to be? No one needs to understand, but when you hold my hand, I
ได้รู้มาว่าหลังจากนี้กิฟกับพี่นัทจะก็จะเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตคู่ที่อเมริกาด้วยกัน จริงๆก็อยากถามมันว่ามึงไม่ไปได้ไหม แต่ก็เพื่ออนาคตที่ดีของกิฟเรามันก็ยินดียินดีด้วยเสมอ แต่ว่าวันไหนถ้ามึงท้อมึงเหนื่อยมึงผิดหวังมึงหันกลับมาตรงนี้นะ กูอยู่ข้างมึงเสมอ
I do.
ขอให้เพื่อนแบบสองคนกับน้องกิ๊กรักกันแบบนานๆนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ค่อยๆคิดปรึกษากันอะไรเงี้ยครับให้อภัยซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ยินดีต้อนรับน้องกิฟเข้าสู่อีกสองครอบครัว ครอบครัวจุฬาพิษโลกกับครอบครัววิทวโยธาเก้าสิบสองครับ
ถ้าอนาคตเกิดเราแบบเอ้ยมีปัญหามีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้ว่า <laughs> กับคนนี้เราน่าจะแบบผ่านมันไปได้นะคะ
Do you remember back on the first night, shoulder to shoulder?
อยากจะบอกว่าทุกท่านหน้าที่เนี้ยก็คือเป็นแขก วี ไอ พี ของเราทั้งสองคนเลยนะคะ ก็ <laughs> ขอบคุณมากๆอีกครั้งค่ะที่มางานเราในวันนี้ค่ะ
Told your best friend that I had a feeling one day I was gonna marry you. I
วันนี้ก็ดีใจด้วยที่ได้มาทำหน้าที่พิธีกรในวันสำคัญของเพื่อนรักคนหนึ่งเลยนะคะ <laughs> ก็ขอให้มีความสุขแบบนี้ตลอดไป แล้วก็รอดู baby ถ้ามี baby เมื่อไหร่ต้องน่ารักแน่นอน แล้วก็ไม่ว่ากิฟจะทำอะไร ก็จะคอย support เพื่อนแบบนี้ ก็น่าจะรู้ว่าอยู่ตรงนี้เสมอ
And after all this time, I finally get to call you my wife.
ต่อไปนี้ก็นัทจะอยู่เคียงข้างน้องกิฟเสมอ ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีเรื่องร้ายก็เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ต่อไปนี้หนูไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว หนูมีพี่นัท
Holding back tears now, it's so clear now.
สัญญาว่าจะเป็นภรรยาที่ดีนะคะ น่ารัก บ่นน้อยลงนะคะ <laughs> แล้วก็จะคอย support ทุกเรื่องที่พี่นัทอยากทำนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
I get to love you like I do, like I do. Yeah, it's forever me and you. And now you're
อยากจะบอกว่าเออก็ดีใจด้วยกับพี่กิฟต์เนาะแล้วก็กับพี่นัทก็ไม่อยากพูดอะไรมาก ก็อยากให้แบบดูแลแล้วก็รักกันอย่างนี้ไปนานๆนะคะ แล้วก็รอดู baby พี่กิฟต์แล้วก็พี่นัทค่ะ
mess inside. 'Cause we've come so far, and after all this time, I finally get to call you my wife. Two words keep playing in my head.
ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ทุกท่านในที่นี้มีส่วนทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยที่ทำให้นัทกับกิฟมีวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่ในที่นี้ที่ได้ยินเสียงนัทในตอนนี้ ก็ขอบคุณมากๆครับ Cheers.